หลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอม จังหวัดนครปฐม ก็วันนี้ก็จะมีพระสิบทัศน์ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม เนื้อผงใบลาน มาแบ่งให้ทุกคนได้บูชากันในราคา องค์ละ500 บาทสำหรับใครที่สนใจก็ใต้โพสต์นี้เลยนะครับ